สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน สบายดีกันบ่จ้า ทายต้นไม้จิงหิงจังหางมาให้เบิ่งอีกแล้ว งึดหลาย ใกล้สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาจอดหาหยังกินก่อนกินข้าวเที่ยง จะเห็นต้นไม้บ่จ้า ต้นไม้จิงหิงจังหางอะใบมันโลนหมดแล้ว บรรยากาศสุดยอดคือฝนสิตกนะพี่น้องเนาะบ่ตกดอกจ้ามื้อนี้แต่ว่ามันเป็นแบบจังซี่ นี่ว่าให้เบิ่งรถไฟกันรถไฟสมัยเก่า เบิ่งบ่ทันล่ะพี่น้อง ถ่ายถึงแต่บรรยากาศวิวถนนมาให้กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยามใดก็ได้ มาน้อยหลับ นี่มาน้อยหลับอยู่ใต้เบาะ It's okay มาแล้ว มาน้อยหลับอยู่ใต้เบาะ มันจะคว่ำเด้ เห็นบ่ คันนั้นขึ้นเอาขึ้นนั่งรถนี่มันสิหลับรถมันคือจังอูนี่แม่จ้ะคือจังอูกล้วยมันก็หลับอืมจะคว่ำมาหน่อย เห็นบ่ อันพากันมาจากอันกาญจนบุรีแหม วันนี้เพิ่นขี่รถผ่านหม่องอันพระราชวังดุสิตของในหลวงเฮาแหมได้ถ่ายคลิปไว้ให้พวกแกเบิ่งครั้งแรกที่ข่อยมานี่เด้นี่อีหลีบ่ได้เว้าเล่นครั้งแรกเด้ สาธุ ทรงพระเจริญ เพิ่นมาจอดนี่ เพิ่นสิบ่ด่าบ่ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ่ไปแล้วเด้บัดนี้บ่เพิ่นจอดนี่เห็นบ่จอดบ่ห้ามจอดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ด่าดอกเพิ่นยืนเบิ่งอยู่เพิ่นก็สิว่านักท่องเที่ยวล่ะ จ้าพี่โย